มาฟังนิทานบ้านนานกันครับ
เรื่อง หนูกระจิริด ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนูอาศัยอยู่ในบ้านโพรงไม้ ครอบครัวหนูมีพ่อหนู แม่หนู และลูกหนูสามตัว หนูจี๊ดเป็นพี่ใหญ่ หนูจ้อยเป็นพี่รอง และหนูกระจิริดเป็นน้องเล็ก หนูจี๊ดและหนูจ้อยมีนิสัยเรียบร้อย แต่หนูกระจิริดซุกซนมาก เสื้อผ้าจึงมอมแมมและมีแต่รอยปะ หนูกระจิริดมีเพื่อนรักห้าตัว ช้างเบิ้ม หมีน้อย จิ้งจอกหางฟู กระต่ายหูตั้ง และกระรอกหางพวง หนูกระจิริดชอบไปเล่นกับเพื่อนๆทุกวัน บ่ายวันนี้อากาศแจ่มใส หนูกระจิริดเตรียมออกไปวิ่งเล่น แต่แม่หนูร้องเรียก ลูกจ๋า มีจดหมายมาถึงลูกนะจ๊ะ เอ๊ จดหมายจากใครนะ หนูกระจิริดตื่นเต้นดีใจรีบอ่านจดหมายทันที เมื่ออ่านจดหมายจบ หนูกระจิริดรีบวิ่งปรูดปาดออกไป ประเดี๋ยวเดียวก็ถึงที่นัดพบ ที่นัดพบก็คือใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่เอ๊ ไม่เห็นมีใครเลยนี่นา หรือว่าเรามาผิดทางนะ จ๊ะเอ๋ เพื่อนๆตะโกนลั่น แล้วโผล่จากที่ซ่อนพร้อมกัน ทำให้หนูกระจิริดตกใจจนเกือบหงายหลัง สุขสันต์วันเกิดจ้า เพื่อนๆร้องอวยพรพร้อมหนูจี๊ดและหนูจ้อย ที่โผล่จากกระเป๋าของช้างเบิ้ม ใช่แล้ว วันนี้เป็นวันเกิดของหนูกระจิริดนี่นา ลืมไปได้ยังไงเนี่ย เพื่อนๆทุกตัวเตรียมของขวัญวันเกิดมาให้หนูกระจิตริด หนูกระจิตริดได้เสื้อตัวใหม่เป็นของขวัญจากหนูจี๊ดและหนูจ้อย แล้วยังได้เลี้ยงฉลองด้วยขนมอร่อยๆที่เพื่อนๆช่วยกันทำมาให้ด้วย อืม มีความสุขจังเลย หลังจากนั้นเด็กๆจึงเล่นกันสนุก จนถึงเวลาเย็นจึงชวนกันกลับบ้าน คราวนี้หนูกระจิตริดไม่วิ่งปรูดปราดเหมือนเคย ก็วันนี้กินขนมอิ่มจนพุงกางไง วิ่งไม่ไหวแล้วล่ะ และไม่อยากหกล้มจนทำเสื้อใหม่ขาดด้วยละสิ
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาลันด้วยครับ